โอเคค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เรามาดูตรงส่วนนี้นะคะทางซ้ายมือนะคะ ก็คือตรงส่วนของ watch list นะคะ หรือว่าเป็น market watch นะใน เอ็ม ที โฟร์ นะคะ แต่ของ cTrader ก็จะเป็น watch list นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่แสดงสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่เราสามารถเทรดได้นะคะ ก็จะมี สอง แท็บตรงนี้นะคะ จะเป็น watch list อันนึง แล้วก็ all symbol อันนึงนะคะ ซึ่งตรง all symbol เนี่ยเขาก็จะจัดเป็นโฟลเดอร์เอาไว้นะคะ ก็จะมี forex นะคะ forex ก็จะเป็นสกุลเงินต่างๆนะคะ ก็จะมีทั้ง minor major นะคะ ตรงนี้นะ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ major ก็จะเป็นส่วนที่สกุลเงินที่เขานิยมเทรดกันนะคะ แล้วก็ minor ก็อาจจะเป็นคู่เงินแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็อาจจะลองดูนะว่าอยากเทรดหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็น metal นะคะ metal spot ก็จะเป็นพวกทองคำ pair กับดอลลาร์ ทองคำ pair กับยูโรอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น energy นะคะ energy ก็จะมีน้ำมันนะคะ เป็นน้ำมัน Brent แก๊ส แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ที่เราเทรดกันนะคะอ่าแล้วก็ Index นะคะ ท่านไหนสนใจก็สามารถลองมาดูรายละเอียดเอาได้นะคะ แล้วก็ Crypto นะคะ ก็คือสกุลเงินดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็ลองมาศึกษาได้ ก็พวก Bitcoin แล้วก็ coin อื่นๆนะคะ ลองดู โอเค ทีนี้เรากลับมาที่ watch list กันนะคะ ตรง watch list ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเอ่ออันนี้มันจะมีทุกคนน่าจะมีนะคะ ตรงโฟลเดอร์ที่เขียนว่า popular market นะคะ เขาก็จะมีเหมือนเป็นเซตของคู่สกุลเงินที่โชว์มาบ้างบางส่วนนะคะ แต่จะไม่ครบนะคะ แล้วก็บางคนของทุกคนก็จะไม่มีโฟลเดอร์แบบนี้นะคะ เป็นเนี่ยที่ตั้งชื่อเองนี้นะคะ ก็ของ cTrader นะคะ สิ่งที่เขามี option เพิ่มขึ้นมาก็คือเราสามารถที่จะ create watch list ของตัวเองได้ ก็คือเหมือนสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเป็นของเรา แล้วก็ใส่คู่เงินที่เราเทรดประจำประจำเอาไว้ในโฟลเดอร์นั้นได้ แล้วก็เวลาเราจะเรียกใช้เงี้ย เราก็ไม่ต้องไปค้นหาเหมือนใน เอ็ม ที โฟร์ ใช่ไหมใครใช้ เอ็ม ที โฟร์ จะรู้นะคะว่า Market Watch เนี่ยจะเรียง Product มาเป็นแผงเป็นพืชเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องแบบว่าตาลายอ่ะเออคู่ไหนที่เราอยากเทรดอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบโอ้โหไปเพ่งเพื่อที่จะเปิดกราฟขึ้นมาอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าของ cTrader นะคะก็คือเราสามารถทำเป็นโฟลเดอร์ของเราขึ้นมาเลยนะเป็น watch list ของเราแล้วก็ใส่ Product ที่เราอยากจะเทรดหรือเทรดบ่อยๆ ลงไปได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะก็สร้างเอาไว้แล้วก็ใส่ Product ลงไปนะคะโอเค ทีนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการทำนะคะ ก็คือคลิกที่ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ create new watch list นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเราอ่าโฟลเดอร์อะไรดี live cTrader อ่ะโอเคนะคะ เราก็จะได้นี่โชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือเป็น โฟลเดอร์ของเราอันใหม่ แล้วก็ยังไม่มี Product อะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถกดบวกตรงนี้ได้นะคะ กดบวกเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็พิมพ์เลย คือคือถ้ามาโชว์ตรงนี้อ่ะสมมติคู่เงินนี้นะ ซี เจ นะคะ แคท J เราก็สามารถติ๊ก อ่า ติ๊กดาวขึ้นมานะ มันก็จะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ของเรานะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอตาลายนะคะ เราสามารถพิมพ์ search จากตรงนี้ได้ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี อ่า ทองคำ เราก็สามารถติ๊กดาว ตึ้ง อ่า เข้าไปเห็นไหมคะ เราก็มี Product ที่เราต้องการจะเทรดอยู่ในโฟลเดอร์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดเราอยากจะเอาออกจากโฟลเดอร์ทำยังไง อ่า เราก็สามารถคลิกขวานะคะ ชี้ที่คู่เงินที่เรา Product ที่เราอยากจะเอาออกนะ แล้วก็ remove from watch list อ่า แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกว่า เออ อันนี้ไม่อยากใช้แล้วนะ ไอตัว watch list อันเนี้ย โฟลเดอร์เนี้ยไม่อยากใช้แล้วทำยังไง ก็ remove ได้ คลิกขวานะคะ เสร็จแล้วก็ delete watch list ตุ้ม แล้วก็ตอบ yes เรียบร้อยก็จะหายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใครอยากจะ create เป็น watch list อะไรของมี product อะไรบ้างก็เนี่ยค่ะ สามารถ manage ได้เลยนะคะ